วันนี้พาทุกคนมาวัดเพชรสมุทรวรวิหารนะคะ จังหวัดสมุทรสงคราม Walk by Pinnee วันนี้พาทุกคนมางานวัดต่างถิ่นค่ะ ต่างถิ่นออกมาจากจังหวัดนนทบุรี วันนี้เราอยู่ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหาร มาเที่ยวงานสงกรานต์ปี 2568 สรงน้ำหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ งานมีระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 เมษายน 2568 นั่นเอง วันที่ถ่ายคลิปก็คือวันที่ 11 เมษายนค่ะ เนื่องจากเราต้องเดินผ่านจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เราก็จึงพาแวะเก็บบรรยากาศสักนิดนึง งานวัดจัดที่ลานจอดรถนะคะ ถ้าใครเคยไปตอนกลางวันจะทราบเลยว่าลานจอดรถของวัดใหญ่มาก สะดวกกับการจัดงานมาก ร้านนี้เอ๊ะแปลกใจมากมีคนรอเข้าแถวเยอะนะคะ ด้วยความชะโงกหน้าเข้าไปดูก็เลยสังเกตว่าเป็นการขายไส้ทอด ไม่ใช่ไส้ทอดปกตินะคะเขามีไส้ต้มด้วย แสดงถึงความหลากหลายว่าลูกค้าอยากชิมเอบินก็อยากลองนั่นแหละแต่เข้าแถวไม่ไหว เราต้องไป survey งานอื่น สังเกตดีๆนะคะ ก็จะมีแบรนด์ที่ออกตามงานแฟร์งานวัดที่เราคุ้นตานะคะ เห็นอยู่หลายแบรนด์เลยอุ้ยค่ะเค้กเนี้ยนะคะมีให้บุฟเฟ่ให้เราหยิบได้ ว้าวเลือกได้ตามสบายใจเลยค่ะ อาจจะด้วยเวลาที่พิมไปถึงนั้นก็คือเวลาประมาณ2 ทุ่มครึ่งนะคะทำให้ผู้คนที่มาเดินเที่ยวงานวัดรอบดึกเนี่ยมีความหนาตา แล้วก็มีการ เดินกันขวักไขว่มากเลยค่ะ อาหารการกินนี้ไม่ขาดตกบกพร่องตามมาตรฐานของงานวัดนะคะ ใครที่อยู่ละแวกนั้นนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามใกล้แม่กลองใกล้ตลาดร่มหุบทุกคนยังมีโอกาสไปเที่ยวงานนี้ได้อยู่นะคะ เพราะมียาวถึงวันที่ 20 นั่นเอง เนื่องด้วยจากพรุ่งนี้วันที่ 12 นะคะ จะมีเปิดให้สรงน้ำหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ เขาก็เลยไม่ให้เข้าไปข้างในปิงก็ไม่เป็นไรค่ะ เราไหว้ข้างนอกปิดทองข้างนอกก็ได้สาธุได้เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้พอเพียงแค่นี้ก่อนไว้คลิปหน้าจะพาไปงานวัดที่ไหน เดี๋ยวค่อยมารุ้นกันนะคะ ฝากท้องกับราดหน้าก่อนกลับค่ะ อร่อยอร่อย
มา ต้องมา